ສະບາຍดีทุกๆคน มื้อนี้มีเมนูใหม่มานำเสนอ นั่นก็คือหยอขาว ภาษาเวียดเพิ่นเอิ้นว่าบี่ก๋วน ให้เอาซี้นหมูมาซอยเป็นตอน แล้วโรยเกลือใส่ เอือบคาวหนึ่ง แล้วเอาไปทอด ใช้ไฟปานกลางเด้อเจ้า หลังจากที่เฮาทอดไปคราวหนึ่งก็จะเริ่มเห็นซี้นสุกเหลืองแล้ว ให้เฮาตักขึ้นเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมัน ต่อไปเฮาจะมาเบิ่งวัตถุดิบและเครื่องปรุงของเฮามีคือ ซี้นทอด บีขาวที่แช่น้ำไว้แล้ว ถั่วดินตำ ถั่วงอกต้ม หมากแตงซอย แครอทซอย ผักสลัด หอมป่น สำหรับหอมป่นนี่แม่นให้เด็ดแต่ยอดและใบเด้อเจ้า หอมป้อม แผ่นห่อ แป้งนัวเกลือน้อยหนึ่ง ข้าวคั่วขาว ต่อไปเกียมเครื่องปั่น เอาซี้นหมูทอดลง ให้จีกเป็นตอนน้อยๆ เวลาปั่นจะง่าย ปั่นให้ซี้นมุ่นละเอียดเด้อเจ้า ใส่บีขาวลงแล้วปั่นต่อให้มุ่นละเอียดคือเก่า จากนั้นใส่ถั่วดินตำลง แป้งนัว ข้าวคั่ว แล้วจึงปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วจึงตักใส่ถ้วยไว้ เฮามาเริ่มห่อเลยเจ้า ให้ห่อตามขั้นตอนแบบนี้เลยเด้อเจ้า เฮามาเริ่มเฮ็ดน้ำแจ่วหวาน กินกับบี่ก๋วนเลยเด้อเจ้า น้ำตาล น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว น้ำปลา เกลือ กระเทียมซอย หมักเผ็ดผักมุนๆ ขั้นตอนทำอิฐ ค้างหม้อขึ้นใส่น้ำน้อยหนึ่ง แล้วถอกน้ำตาลลง เกลือ แล้วคนน้ำตาลให้ละลาย จนสังเกตน้ำตาลเริ่มเหนียวได้ตามความต้องการของเฮาแล้ว นั่นถอกใส่ถ้วย โดยจะใส่วิธีแช่น้ำ หลังจากน้ำตาลของเฮาเย็นแล้ว ให้เฮาเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมไว้ผสมพร้อมกัน
ลง
คนให้เข้ากันแล้วซิม ห่อแล้วแล้วเด้อเจ้า มาเด้อมาเด้อ บี่ก๋วนแซ่บๆ แซ่บหลายเด้อทุกคน ลองไปเฮ็ดตามสูตรนี้เด้อ